สวัสดีครับแปะเสือครับ มาครับ ไปพูดว่าทำเพลงฮะ มาไล่จับไอ้ตัวนี้ไป กันดีกว่านะฮะ ดูซิว่ากี่ครั้งถึงได้เขา นะครับ เสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับนะครับครั้งที่หนึ่ง ปึ๊บ Merry ฮะเราต้องการ Merry Christmas ครับ โอ้โห 3 4โอ้โห ผ่านไปฮะครั้งที่หนึ่งเรียบร้อย มาดูครั้งที่สองกัน คือจริงๆตัวนี้ นะครับเท่าที่ทุกคนเห็นแล้วก็คือมันมี skill ที่ลำนำเย้ายวนที่สังเกตมีอยู่ตัวเดียวก่อนหน้านี้คือคาลิส นะฮะ แล้วคราวนี้มันมาโผล่ในตัว ธาตุมืดนะฮะตัวบินอีกต่างหากนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าใช้จริงๆแล้วมันจะโอเคไหมเพราะว่ามันดันเป็นสายพลังมันคือตีป้อมไม่เข้าแน่นอน ดูทรง ก็เข้ามันก็น่าจะเข้าแต่เข้ายากกว่าสายว่องไวนะครับ ครั้งที่2ผ่านไปก็เกลือหน่อย นะครับ ครั้งที่3คือ ก็ชอบอะฮะพอชอบแล้วผมมันก็เป็นอย่างเงี้ย คือก็ เติม เยอะนะครับน่าจะเติมเยอะ น่าจะออกยากด้วยนี่ครั้งที่3แล้วนะฮะเนี่ยก็ ยังไม่น่ามีวี่แวว เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาก็จะลองทำรีวิวให้ดู นะครับไปตีด่านซุปเปอร์ยากของเขาอะว่ามันตีเข้าไหมไม่ใช่มันตีเข้าไหมมันลำนำได้ไหมดีกว่านะฮะ เรียบร้อยฮะ นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครั้งที่4หรือเปล่า ก็ไม่ค่อยก็ต้องกดนะครับคืออยากได้ก็ต้องกดก็ต้องเติมนะฮะ ส่วน น้องๆหนูๆ ที่ยังหาเงินเองไม่ได้ก็เล่นตามกำลังนะฮะตามศักยภาพนะครับ คือถ้าเกิดเราหาเงินได้แล้วเราจะใช้เงิน ก็แล้วแต่นะครับ ครั้งที่4ไปละ เรียบร้อยอ่ะ นี่ครั้งที่5ผมไม่แน่ใจว่าครั้งที่5หรือครั้งที่6นะแต่ไม่เป็นไร โอ้โหตัวพวกนี้ยังออกกันอยู่นะฮะ7 ดาว7 ดาวออกเนี่ยผมเฉยๆนะ เพราะว่าอัตราออกมันเยอะกว่า8 ดาวอยู่แล้วแต่8 ดาวบางตัวเนี่ย มันหายากมากมันก็ยังอุตส่าห์ออกมา ตัวนี้ได้ตัวนี้ครับบาวไฟ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับบาวไฟ ผมยังไม่ได้ปั้นนะแต่หลายๆทีมก็ใช้อยู่ ด้วยความสามารถ hyper ของเขามากกว่าครั้งที่5ไปแล้วครั้งที่6ครับมาดูกัน ไม่รู้ว่าจะจบที่กี่ครั้งนะครับ ป้าบ บาโมชินะครับฮันโอ้โหฮันนี่ออกบ่อยมาก โอ้ชาลส์ สมชาย มีใครเคยแชร์ไหมครับเนี่ยสมชาย พิโก้ ครั้งที่6ผ่านไป ครั้งที่7ต่อเลยครับ ดูดิว่าผมจะ เสียขนาดไหนครับ นะครับ คือถ้าเติมอ่ะถ้าจะเอาอ่ะแล้วมีตังค์นะฮะพอมีเงินอ่ะยังไงมันก็ได้ฮะ แต่คราวนี้มันกี่ที เนี่ยผมครั้งที่7แล้วนะ ตัวนี้ก็นะโอ้8 ดาวเร็วนาน ฮิเมะ ยังออกไม่เสื่อมคลายนะฮะตัวนี้ผมเห็นใช้บ่อยนะฮะโคนี่ตัวเนี้ย มันมีความสามารถ hyper นะครับครั้งที่7ผ่านไป โอเคครั้งที่8ต่อเลย ก็บ่นนะฮะก็เปิดไปบ่นไปนะครับ คลิปนี้ ปีใหม่ ประยุทธ์ โอ้คนนี้ยิงปืนนะครับคนนี้เศรษฐีแล้วกัน กระบองเพชร เนี่ย เรียบร้อย ครั้งที่9ต่อเลย หลายๆตัวใช้ไม่ได้เลยนะครับเอามาย่อยเอา มาปั้น เลเวลให้ตัวที่เราอยากได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหเก่าประมาณ5 ปี อ๋อบ่อยจัง ไซมอน ดามฟี่ เนี่ย7 ดาวก็จะเห็นพวกนี้นะครั้งที่9แล้วนะครับ ยังไงดีไปต่อ ครั้งที่10 Little Witch Coney นะฮะเหมือนออกมาตอนฮาโลวีนนะฮะตัวนี้ นะครับแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมไม่ค่อยมีใครใช้ตัวไก่นี้ก็ยังโอเคเอาไปทำ P100 ดีกว่า มูลตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ แอบเห็นใช้บ่อยเหมือนกัน เรียบร้อยฮะครั้งที่11ต่อเลย เนี่ย เมอร์รี่โอ้โห ครั้งที่11ก็ไม่ได้อะไรคือได้บอสมาบอสแค่เชื่อไหมครับผมเคยทุ่มเป็นหมื่นเหมือนกันกว่าจะได้เขาในตอนที่เขาออกมาทีแรก ครั้งที่12แล้วคราวนี้ผมก็ได้เขา ก็ได้หลายตัว 5-6 ตัวแล้วฮะเก็บไว้ เรียบร้อย12ครั้งแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ครั้งที่13ครั้งที่13นี่เท่ากับเราใช้ไป 3,900 รูบี้แล้วนะ อัศวินมูล ดาวตัวนี้ เนี่ย7ดาวก็จะประมาณนี้ฮะตัวนี้ก็คงเอาไปปั้นผมยังนี่ได้ไก่นี่อีกแล้ว ต่อ ครั้งที่14อันนี้ไม่อยู่ที่ดวงนะครับ จริงๆบางรอบใช้แค่300 600บางรอบอาจจะใช้ถึง 3,000 4,000 6,000 ครั้งที่15เห็นไหมฮะ ก็คือ 4,500 รูบี้ไปแล้ว ก็ยังไม่ได้ โปนี่มาบ่อยมาก คาร์บอนเจสสิก้า เรียบร้อย15ครั้งไปแล้วจ้าไปเลยครั้งที่16ต่อเลย ดูซิว่า เปิดกี่ครั้งถึงได้นะครับ เพิ่งเบื่อกันนะฮะ <laughs> ทนดูก่อนตรงนี้ ครั้งที่16แล้วอ่ะ ประยุทธ์นี่มาจริงนะครับ โอเคโคตรเกลือนะครับรอบนี้ ครั้งที่17ตัวบิน คือ โอ้โหฟิชชูยังมา ครั้งที่18จ้า เบา โอเคครับ ครั้งที่19ครับ คือ ก็ เนี่ยตัวนี้มาอีกเลยฮะคราวนี้เป็นตัว hyper เลย ตัว ultra สิสีเขียว เรียบร้อยครับครั้งที่20เป็นไงล่ะครับ มาบ่อยนะครับเนี่ยมาบ่อยบ่อยบ่อย ก็ไม่รู้จะบ่นยังไงนะฮะคือถ้ายังเล่นอยู่เพราะเล่นมาเยอะแล้วฮะผมว่าหมดไปหลายๆแสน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 แล้วฮะ ครั้งที่21ตั้งแต่เล่นมานะฮะเพราะฉะนั้น ID ที่ขายหลักหมื่นเนี่ยแล้วถ้าเกิดอยากเล่นอ่ะ ถ้ามีตังค์หรือเก็บตังค์หรือหาตังค์ได้อะผมว่าโอเคนะ ไม่มีทางเขาใช้ได้มากกว่านั้นประมาณ10เท่าแน่ๆครับ22ครั้งที่22แล้วเห็นไหม ถ้าเกิดเขามีตัว ธาตุแบบ หนักๆเนี่ย ผมว่าหลายแสนนะ เฉียดล้านแน่ๆเลยอะ ครั้งที่23จ้าเป็นไงล่ะเห็นไหม ดูสิ Daniel Commander Moon ไม่เป็นไรฮะก้มหน้าก้มตากันต่อไป ครั้งที่24ครับ เหนื่อยไหมครับ อ่าฮะ24ไปแล้วจ้าครั้งที่25ดูสิครับดูสิครับจบยังไง ครับ Daniel โอเคต่อเลยฮะครั้งที่26ก้มหน้าก้มตาฮะ โอ้ตัวนี้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ต่อเลยครับ พักหายใจแป๊บหนึ่ง ครั้งที่26ไปแล้ว27เติบตัวนี้ออกบ่อยนะ จริงๆก็ไม่บ่อยหรอก2ตัวเองฮะแต่เรา มันไม่ค่อยชินตา 28ครับ ก้มหน้าก้มตา มาแล้วครับ ครั้งที่28นะครับครั้งที่28โอ้โหกว่าจะมา28ครั้งครับ 8,400 รูบี้ฮะเป็นไงฮะตัวนี้มูลค่าผมว่าต้องมี 9,000 อ่ะ ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะคืออยากได้ก็ต้องหามานะครับ คือใครเปิดได้เร็วๆก็ดีไปนะฮะ เพราะว่ามันเปลืองพอสมควร นะครับแต่ถ้าเกิดทำมาหากินหาเงินได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราไม่ว่ากันนะฮะตรงนี้ความสุขทางใจความสุข แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนเอาไปเล่น หรือเอาไปทำอะไรก็สุดแท้แต่เงินเขาหาไม่ด้วยความสุจริตก็เรื่องของเขานะครับก็วันนี้ฝากทิ้งไว้แค่นี้นะครับก็หมดไป28รอบ 8,400 รูบี้กับตัวนี้นะฮะยังไงไว้เจอกันคลิปหน้ารักษาเนื้อรักษาตัวครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกัน คลิปรีวิวแล้วกัน